ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านคงไม่มีใครอยากจะเดินไปตกหลุมหรือว่าเดินชนเสาแน่ๆหรือตกไปในความชั่วเพราะจะพาตัวให้เดือดร้อนแน่ๆถูกไหม เออเรารู้ถูกรู้ผิดรู้ดีรู้ชั่วแต่ถ้าเราไม่รู้ตัวอันนี้ก็ลำบาก เราก็ต้องรู้ตัวในเส้นทางของชีวิตแน่นอนแล้วว่าไกลแสนไกลเวียนว่ายตายเกิดกันอีกไกลแสนไกลเราจะต้องรักษาเส้นทางของเราไว้ ให้อยู่ในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ แต่ระหว่างทางมันมีตัวถ่วงอยู่นั่นก็คือตัวโลภตัวโกรธตัวหลงจำเป็นจะต้องขจัดมันไปเรื่อยๆเพื่อให้เรานั้นยังรักษาเส้นทางนี้จนกว่าจะหลุดพ้นนั่นเอง การจะรักษาเส้นทางนี้ได้เราจำเป็นจะต้องมีธรรมะประจำตัว ธรรมะประจำตัวนี้แน่นอนแล้วว่าเราจะต้องมีสติในการดำเนินชีวิตและธรรมะประจำตัวนี้ก็คือการคิดดีทำดีและพูดดี เพื่อให้เรานั้นไม่ไปตกในนรกอบายภูมิหรือใดๆก็แล้วแต่หรือจะสร้างความเดือดร้อน ตกในนรกบนดินเบื้องต้นเนี่ยก่อน ให้เราระมัดระวังไว้ก็ต้องคิดดีทำดีและพูดดี คิดดีคิดยังไงให้ดีคิดดีก็คือคิดที่เคารพสิทธิผู้อื่นไม่ไปได้อยากได้ของคนอื่นเขา หรือคิดที่จะเมตตาผู้อื่นละพยาบาทออกจากใจแล้วเราก็ต้องระวังภัยในชีวิตเหมือนกัน นะคิดดีก็คือคิดให้เห็นชอบว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันผิดถ้าทำลงไปต้องได้รับผลชั่วนะสิ่งนี้มันถูกถ้าทำลงไปมันเกิดผลดีในชีวิตของเรานะอันนี้ต้องให้เข้าใจให้ชัดเจนทำแล้วต้องพร้อมรับผลอย่างนี้นะ พูดดีก็คือพูดให้มันอ่อนหวานให้มีประโยชน์ให้มีสาระไม่จำเป็นต้องพูดก็ไม่ต้องพูดใช่ไหมพูดให้มันดีอย่าไปพูดโกหก คำหยาบยุยงส่อเสียดหรือเพ้อเจ้อใดๆมันไม่เป็นประโยชน์มันไร้สาระเราสามารถหยุดคำพูดเราได้นะก็แค่เราไม่พูดเท่านั้นเองถูกไหมเรามีความอดทนของเราสุดท้ายก็คือทำดีทำดีก็คืออะไรไม่ไปเบียดเบียนสัตว์ละจากการเบียดเบียนสัตว์จากการทำร้ายชีวิตผู้อื่นเอาชีวิตผู้อื่นอย่างนี้นะละจากการผิดลูกผิดเมียผู้อื่นอย่างนี้นะละจากการลักขโมยของเขาอย่างนี้นะถ้าเราคิดดีทำดีพูดดีมีธรรมประจำตัวนี้ไว้แล้วก็ มันก็ป้องกันเราไว้อย่างดีนะให้เรานั้นไม่ไปตกในอบายภูมิและเราก็ฝึกใจของเราไว้อยู่เสมอนะด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิทุกๆวันไว้นะขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำนะคุณโยมนะฝึกไปทำไปทุกๆวันวันละนิดวันละนิดวันละนิดให้มันมีธรรมประจำตัวไว้เริ่มต้นด้วยใจที่ดี ใจที่ดีเดี๋ยวคิดก็ดีพูดก็ดีทำก็ดีแต่มันต้องร่วมมือกันทั้งหลายแหล่ทั้งใจดีและมีธรรมประจำตัวไว้แบบนี้ไปที่ไหนไม่เผลอไปตกหลุมและปลอดภัยมันเกิดสติมันเกิดปัญญามันระวังภัยแบบนี้ไปที่ไหนมันก็รอดปลอดภัย ไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุในชีวิตนั่นเอง และก็นรกบนดินไม่เกิดแน่ๆ เพราะเราคอยระวังภัยอยู่เสมอ ดังนั้นมีธรรมประจำตัวไว้ และสมาธิทำทุกวันไว้ เพราะทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร